สวัสดีค่ะครูกลับูบ้านก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคร กลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีจ้า กลับบ้านดีๆนะลูกเดินทางปลอดภัยนะ สวัสดีคร
สวัสดีครับครัูกลับบ้านก่อนนะครับ
บ เด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะ
เอา ครูครับ สวัสดีครับผม เอา
หิวข้าวจังกลับบ้านจะไปผัดเผ็ดพญานาคกินซะหน่อย
โหครูหยิ่งจังไว้สมพงษ์
สวัสดีจ้าลูกกลับบ้านดีๆนะ
พ่อครูศรีธัญญาเขาเป็นอะไรวะ
สวัสดีครับคุณครูผมกลับบ้านก่อนนะครับ
สวัสดีจ้าสมตู
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะลูก
ครูศรีธัญญาครับสวัสดีครับ
หนูที่มาขายของอ่ะ
เอา
ขายดีไหมลูกเด็กๆคงไปซื้อบ่อยเนาะ ดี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 แล้วดีแล้ว
โหครูเมินกูเลยอ่ะสมพงษ์นี่กูได้ไปทำอะไรผิดมาไหมวะมันตีเด็กคนอื่นอ่ะครูดันละไว้
ก็เราไม่ใช่ลูกรักเขา มันก็แบบนี้แหละเพื่อน
เฮ้ยครูศรีธัญญาครับ ทำแบบนี้มันสองมาตรฐานนะครับไอ้ที่เด็กคนอื่นอ่ะครูดันละไหว้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะฟ้องผอ.แน่เฮ้ยคอยดู
หนูเอาน้ำประปาปั่นมาขายภาคสิ
เฮ้ย
โอ้ยเลิกงานสักทีเหนื่อยก็เหนื่อยเอาไหนโทรศัพท์ใครโทรมา
เฮ้ยผอ.มาพอดีเลยเดี๋ยวผมไปฟ้องผอ.แน่ผอ.ครับครูศรีธัญญาผมไหว้ครูแทบตายนะแต่ครูไม่รับไหว้ผมเลยครับไอ้ที่เด็กคนอื่นอ่ะดันรับไหว้ทุกคนเลยครับแบบเนี้ยมันสองมาตรฐานชัดๆนะครับผอ.ผอ.ครับผอ.เฮ้ยไอ้สมพงษ์ผอ.ก็สองมาตรฐานว่ะ
ก็ตอนที่มึงมีชีวิตอยู่อ่ะมึงก็อาจจะทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะเขาก็เลยไม่ได้ยินมึงไง
ตอนที่มีชีวิตอยู่เหรอเฮ้ยสมพงษ์นี่มึงหมายความว่าไงวะเพื่อน
เอานี่ศรีธัญญาทำไมดูเศร้าๆล่ะ ฉันทำใจไม่ได้ครับพ่อ ลูกที่ฉันทั้งคนน่ะแต่ดันจากไปไวๆแบบนี้
ฮะ ใครอ่ะ ฉันไม่
ได้ทำใจเอาไว้ธัญญาก็เศร้าแค่ โถ่ นายโม่
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วไอ้โม่มึงตายไปแล้วเพื่อนเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถล้มเพื่อน
แล้วทำไมวะฮะแล้วทำไมมึงถึงได้ยินกูวะสมพงษ์
ก็อาจเพราะว่าเราอะเป็นเพื่อนรักกันไงคือจิตเราอะก็เลยสื่อสารกันได้เราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยเมื่อจำทริปที่ไปเที่ยวทะเลได้ไหมล่ะ
กูจำได้มึงไปกับไอ้สมตู
ถึงวันนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมโลกกันแล้วถึงเราจะอยู่คนละโลกแล้วอะแต่เราก็ยังสื่อสารกันได้นะเพื่อนเฮ้ยจะว่าไปแล้วอ่ะก็สงสารเด็กที่ซ้อนไปอีกคนนะ
ค่ะนายสมพงษ์ค่ะ
ไอ้โม่ถึงมึงอาจจะ เดี๋ยวนะ
เอา มึงก็ทายว่าสมพงษ์
อ้าวเออว่ะ